เนาะค่ะเนาะ นี่คือเวลาที่มีกินค่ะพี่น้องจ๋า มาเอาส้มผักไปกินเด้อค่ะ ผักดองไปกินเด้อจ้าเด้อ สะออนหลาย เมื่อเวลา ว่าจะนึ่ง เจ้าของมักนึ่งถั่ว มักนึ่งผักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ก็ประมาณนี้ อ่า กินเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นมาขายก็ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ตำ ของฝากน้องก็เอามา สิกินหยังก่อนจ้ะพี่น้อง อันนั้นเพิ่นเรียกว่ากาแฟไฟเนาะค่ะเนาะ ตั้งอยู่นั่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ต้อนรับมีค่ะ ยายก็เลยบอกว่า เอากล้วยมาฝาก ซื้อไว้ก็บ่ได้แล้วสิเอาหยังมากลับ พี่น้องจ๋า พิจารณาแนวกินเนาะค่ะเนาะ พิจารณาแนวสิกิน อ่า อาหารผู้น้อย อ่า ว่าจะนึ่ง เจ้าของมักนึ่งถั่ว มักนึ่งผักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ก็ประมาณนี้ อ่า หน้าบ้านพู้น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืม มีกาแฟไฟไว้พร้อม ยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้ไปกันเด้อพี่น้องจ๋า เอ่อ ความหมายคืออ่อนซอนค่ะ อ่อนอยู่เดะ การต้อนรับกันก็บ่แม่นว่าบ่ต้อนรับเนาะค่ะเนาะ อยากกินกาแฟก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่แล้วสิเอาหยังมากลับ พี่น้องจ๋า พิจารณาแนวกินเนาะค่ะเนาะ พิจารณาแนวสิกิน อ่า อาหารผู้น้อย หน้านี้เป็นหน้าผัก หน้านี้เป็นหน้าของผักต่างๆ นานาชนิดออกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อ่า กินเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นมาขายก็ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ตำ ขอบคุณผู้รับชมค่ะ หน้าบ้านพู้น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืม มีกาแฟไฟไว้พร้อม ยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้ อ่า ว่าจะนึ่ง เจ้าของมักนึ่งถั่ว มักนึ่งผักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้า ก็ประมาณนี้ อ่า น้องเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อ ลวกไว้แล้ว เออ หลายอันพันแนวเนาะค่ะเนาะ ยังขาดหยังเจ้าว่า อ่า ถ้าหากมีผู้นี้ อันนั้นเพิ่นเรียกว่ากาแฟไฟเนาะค่ะเนาะ ตั้งอยู่นั่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ต้อนรับมีค่ะ ยายก็เลยบอกว่า ขอบคุณผู้รับชมค่ะ เอ่อทำผักดองไว้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเวลามีกินของฝากน้องก็เอามา สิกินหยังก่อนจ้ะพี่น้อง หน้าบ้านพุ่น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะ เอ่อยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะ นำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่ ว่าจะนึ่ง เจ้าของมักนึ่งถั่วมักนึ่งผักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะก็ประมาณนี้ อ่า อันนั้นเพิ่นเรียกว่ากาแฟไฟเนาะค่ะเนาะตั้งอยู่นั่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะต้อนรับมีค่ะ ยายก็เลยบอกว่า บ่แม่นธรรมดาเดะค่ะ อุ้ยคือหนักแท้พี่น้องจ๋า อันนี้หนักคักเนาะค่ะพี่น้อง น้องเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อลวกไปแล้ว หลายอันพันแนวเนาะค่ะเนาะ ยังขาดหยังเจ้าว่า อ่าถ้าหากมีผู้นี้เอากล้วยมาฝาก ซื้อไว้ ก็บ่ได้ อันนั้นเพิ่นเรียกว่ากาแฟไฟเนาะค่ะเนาะตั้งอยู่นั่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะต้อนรับมีค่ะ ยายก็เลยบอกว่า หน้าบ้านพุ่น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้แล้วจะเอาหยังมากลับ พี่น้องจ๋า พิจารณาแนวกินเนาะค่ะเนาะพิจารณาแนวสิกิน อ่า อาหารผู้นอนซ่อนน้ำจิตน้ำใจน้องนุ่งอ่อนซ่อน ผัก ผักนี่จากตลาดจ้ะพี่น้อง ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะ เอ่อยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะ นำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่หน้าบ้านพุ่น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้ก็มามาฝากส่ำนี้เนาะค่ะเนาะปัจจุบันอยู่บ้านเฉยๆค่ะพี่น้องจ๋า มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะหน้าบ้านพุ่น เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะ อืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้หน้านี้เป็นหน้าผัก หน้านี้เป็นหน้าของ ผักต่างๆนานาชนิดออกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อ่าขอบคุณผู้รับชมค่ะ ของฝากน้องก็เอามา สิกินหยังก่อนจ้ะพี่น้อง กล้วยกับสะเดาน้องเอาก็เอามาฝากแม้แต่ถั่วน้องก็เอามาฝาก มาเอาไปกินขอบคุณผู้รับชมค่ะอ่อนซ้อนน้ำจิตน้ำใจน้องนุ่งอ่อนซ้อนผัก ผักนี่จากตลาดจ้ะพี่น้อง กินเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นมาขายก็ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ตำเอากล้วยมาฝาก ซื้อไว้ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่คือเวลาที่มีกินค่ะพี่น้องจ๋า มาเอาส้มผักไปกินเด้อค่ะ ผักดองไปกินเด้อจ้ะเด้อสะอ่อนหลาย เมื่อเวลาหน้าบ้านพุ่นเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะอืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้อ่อนซ้อนน้ำจิตน้ำใจน้องนุ่งอ่อนซ้อนผัก ผักนี่จากตลาดจ้ะพี่น้อง ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะเอ่อยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะนำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่ด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋าเอ่อความหมายคืออ่อนซ้อนค่ะอ่อนหน้าบ้านพุ่นเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเนาะอืมมีกาแฟไฟไว้พร้อมยายทองศรีสิได้เป๊กนำเพิ่นอยู่ ภาพนี้ไปโรงเรียนตั้งโต๊ะไว้ให้เพิ่นอ่าผู้น้อยๆก็มักเด้ค่ะต้มเปื่อยเนาะค่ะเนาะนี่คือเวลาที่มีกินค่ะพี่น้องจ๋ามาเอาส้มผักไปกินเด้อค่ะ ผักดองไปกินเด้อจ้ะเด้อสะอ่อนหลาย เมื่อเวลาขอบคุณผู้รับชมค่ะ กินเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นมาขายก็ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ตำจะเอาให้เบิ่งข้างล่าง ข้างล่างข้อยคั้นส้มไว้แล้วแหมค่ะ เป็นตาสะออนบ่จ้ะพี่น้องจ๋าข้อยสะออนผักข้อยเลยเอามาคั้นส้มน้องเอามาฝากเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อลวกไว้แล้วเออหลายอันพันแนวเนาะค่ะเนาะยังขาดหยังเจ้าว่าอ่าถ้าหากมีผู้นี้อยู่เดะการต้อนรับกันก็บ่แม่นว่าบ่ต้อนรับเนาะค่ะเนาะอยากกินกาแฟก็ได้เนาะค่ะเนาะกินเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นมาขายก็ซื้อไว้แล้วก็ยังบ่ทันได้ตำมักบ่คะต้อนรับน้องแหน่ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะเอ่อยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะนำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่ก็มามาฝากส่ำนี้เนาะค่ะเนาะปัจจุบันอยู่บ้านเฉยๆค่ะ พี่น้องจ๋ามาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะ นำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่ ถ้าเรามีกินเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ยายก็หนักจักหน่อยก็เลยเทิร์นกันมาเนาะค่ะเนาะ นำภาพบรรยากาศมาฝากพู้นเพิ่นกินข้าวอยู่ก็มา มาฝากส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ปัจจุบันอยู่บ้านเฉยๆค่ะ พี่น้องจ๋า มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งผักเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อเวลาน้องมาเยี่ยมมายาม น้องก็มา มาฝากส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ปัจจุบันอยู่บ้านเฉยๆค่ะ พี่น้องจ๋า มาเล่นนำกันเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ของฝากน้องก็เอามา สิกินหยังก่อนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณผู้รับชมค่ะ อันนั้นเพิ่นเรียกว่ากาแฟไฟเนาะค่ะเนาะ ตั้งอยู่นั่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ